Natcha and the Gang วันนี้ เตรียมพบกับโชว์สุดว้าว
หกเจ็ดโดด เซเว่นยก one two เจ็ดแข็งแรงหนึ่งสองสามสี่
ต้องเรียนรู้ฝึกฝนให้เก่ง
แล้วเดี๋ยวครูจะรอดูผลงานการโชว์ของสามหนุ่ม
หลังจากที่อดทนและฝ่าฟัน ฝึกหนักใต้น้ำกันมาหนึ่งวันเต็มๆ
โอ้ย ยาก
สุดท้ายแล้วโชว์จะว้าว หรือวืด จับตาดูกันให้ดีครับ เพราะถ้าคุณพลาดชมช็อตเด็ดไปแล้วก็จะหาว่าเราไม่เตือน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ ใน Natcha and the Gang ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสามหนุ่มพุฒพร้อมเภาได้ฝ่าฟันกันมา จนเกือบจะจบหลักสูตรระบำใต้น้ำฉบับเร่งรัด แบบชนิดที่ฝึกแล้วขึ้นโชว์ได้เลยในหนึ่งวัน โดยการ train และเคี่ยวเข็ญของครูปูเป้ แต่ทว่าตอนนี้ The Gang น่าจะมีปัญหาซะแล้วครับ เพราะพวกเขายังไม่สามารถเอาทั้งสามท่ามารวมกันได้ หรือยังไม่มีใครทำ sculling ไปพร้อมๆกับ sailboat และ ballet leg ได้เลย
ระบำใต้น้ำมันต้องใช้แรงเยอะครับมันยากครับ
ไปหนึ่งสองคุณ scoring ยังไงนะห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่เข่าตึงกว่านี้หน่อยเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกครั้งหนึ่งทำเอง <laughs> โอเคมาฟังผลมาฟังผลสามคนยังไม่ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครูให้อ่ะเต็มร้อยครูให้เจ็ดสิบอ่ะ
โถโถโถ อุตส่าห์ตั้งใจฝึกกันมาทั้งวัน แต่ได้แค่เจ็ดสิบ แล้วแบบนี้ The Gang จะเอายังไงกันต่อดีครับ
แต่สิ่งที่ทำได้ดีก็คือตัวลอยได้และหน้าไม่จมและเพราะฉะนั้นเข่าให้ตึงกว่านี้นิดนึงโอเคนะทำพร้อมกันขอเที่ยวเดียวทำให้คุณครูเห็นหน่อยว่าเข่าตึงมันเป็นยังไงนะคะ
ทำไมเวลาชูขึ้นแล้วตัวเราจม
อ่าเพราะว่ามีน้ำหนักมากขึ้นไงครับนะมันก็เลยทำให้ตัวจมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวไม่จมก็คืออะไรคะการ sculling ให้หนักและเร็วขึ้นถ้าหนูยังหนักและเร็วไม่พอบางทีกล้ามเนื้อตรงนี้หนูอาจจะยังอ่อนแอยังไม่ค่อยแข็งแรงใช่มือยังทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะคะเอ็กตัวนอนห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่เงยหน้าไว้หกเจ็ดไปมือบอกใต้สะโพกสามสี่ห้าหกเจ็ดมาหนึ่งสองสามมือบอกใต้สะโพกลงอีกสองครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งสุดท้าย เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอ
รอบนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะครับ The Gang สามารถทำ sailboat และ ballet leg ได้โดยไม่จม แต่ยังยกขาขึ้นไม่สุด มันเลยยังดูไม่สวย และไม่พร้อมเพรียงกันนั่นเอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะ เราจะฝึกการทำท่ากระโดดนะคะ จะเป็นไฮไลท์ในท่าที่เราเตรียมโชว์ ใช่ เด็กๆอยากกระโดดแบบไหนบ้าง
กระโดดแบบโอลิมปิกครับโอลิมปิกครับ
อือหือ จะกระโดดแบบโอลิมปิกน่ะ ไหวหรอครับน้องเภา
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะสอนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ขอบสระนะคะ เป็นที่กระโดดนะคะ ห่างกันนิดนึงนะ ห่างกันนิดนึง อ่า ย่อ ยืด ย่อ ยืด ทีนี้เราจะกระโดดไปให้ไกลที่สุด แต่มีข้อแม้ว่า เวลาตอนเรากระโดดไปให้ไกลที่สุด ห้ามหงายตัวไปข้างหลัง ดูครูก่อนไปให้ไกล ย่อ กระโดด ปุ๊บ เก๋ อ้าว ย่อ กระโดด ปุ๊บ มาก เก่งมาก เก่งมาก
ตอนนี้ The Gang ได้เรียนรู้ท่าต่างๆกันไปแล้ว มาถึง step สุดท้าย นั่นคือการต่อตัว งานนี้รอดไม่รอดไปลุ้นกันครับ
เดี๋ยวเราจะกระโดดท่านี้ แต่ว่าเราจะมีคนกระโดดคนเดียว นั่นก็คือ เผาได้ไหม เพราะว่าเผาเบาสุด
งานนี้ครูปูเป้เลือกให้น้องเภาเป็นยอด เพราะตัวเล็กสุด เดี๋ยวดูครับว่าจะทำได้ไหม
ทีนี้คนที่เป็นฐานพุทธกับพร้อมจะต้องทำมือแบบนี้ ไม่ นี่ อ่า ครู ถ้าหนู อ่า โอเค หนูเอามือจับนี้ไว้ เผา เผาจะต้องเอามือจับหัวไหล่ของพี่เขาทั้งสองคน ขาสองข้าง ยืนเหยียดตรงนี้นะคะ นะ ยืนเหยียดนะคะ โอเคนะ
ฐานต้องแข็งแรงและมั่นคง ส่วนคนเป็นยอดก็ต้องทรงตัวและ balance ให้ดี สรุปคืออยู่ตรงไหนก็ยากหมดครับ
หนึ่งสองสามตรงไปหนักไป สองสามอึ๊บขึ้นยืน ยืนค่ะยืน ยืน อ้าวน้องยืนไม่ได้น้องต้องยืนขึ้นยืดยืดยืนเลย
น้องเภายังคงยืนด้วยตัวเองไม่ได้ นั่นแปลว่าโชว์ก็ไม่ผ่านนะครับ
หนึ่งสองสามลง ยืนค่อยๆยืนตัวขึ้นยืนกางแขนยืดตัวตรงลงค่ะน้องจมช้าๆพอน้องจมช้าๆ
อันนี้ถือว่าซ้อม ครูเลยช่วยจับไว้ให้ แต่เดี๋ยวโชว์จริง มีกันแค่สามคนเท่านั้นนะ
ยืนได้เลยหนึ่งสองสามต้องลงยืนช้าๆด้วยช้าๆด้วยโอเคเอาเราทำเองครูไม่จับ
เรียนรู้เทคนิคไปหมดแล้ว ตอนนี้ได้เวลาต้องฝึกกันเองแล้วล่ะครับ
หนึ่งสองสามลงค่อยๆยืนค่อยๆยืน
ยังโผล่ไม่พ้นผิวน้ำก็ร่วงซะแล้ว ต้องฝึกอีกกี่รอบดีครับเนี่ย
ย่อไว้ก่อนย่อไว้ก่อนขอใหม่ขอใหม่สองส เอ๊บ ฐานฐานหนูต้องขึ้นยืนด้วยน้องพร้อมยืนแล้ว
ทักษะนี้อาศัยการฝึกฝนที่ต้องฝึกและทำซ้ำเป็นประจำ แต่อย่าลืมนะครับว่า The Gang มีเวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้น เพื่อที่จะแสดงโชว์ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องฝึกซ้ำๆหลายสิบหลายร้อยรอบ จนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว
มาขามา เอาขามาใส่มือ เอาขามาใส่มือ อ่าแล้วยืนขึ้น เอามือจับหัวไหล่ ยืดตัวขึ้นไหม ได้ป่ะ อ่าแล้วก็ชูแขนขึ้น เออแค่นี้แหละ เอาใครมาเป็นฐานคนหนึ่ง
เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์ตัวน้อยยังต่อตัวกันไม่ได้ ครูปูเป้เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ ให้พร้อมๆยกน้องเภา แล้วพี่พุฒิคอยประคองหลังไว้ เทคนิคนี้จะช่วยได้บ้างไหม ลองดูครับ
ก้าวขาไปข้างหน้าข้างหนึ่งยืนให้มั่นคง พี่พุทธคอยประคองหลัง อ่ะไปขึ้นยืนหนูเอาหน้าพ้นน้ำหน่อยอ่ะสู้ปึ๊บหนูจับน้องไว้
แบบนี้ก็ยังไม่รอดครับ
โอ๊ยเฮ้ยน้องเห็นแล้วสิ
อ่ะชู
ร่วงไม่เป็นท่าอีกแล้ว น้องเภายังทรงตัวไม่ได้อีกตามเคย
ผมรับหนักเผาไม่ไหวเผาหนักเกิน
อ้าวแล้วกัน ขืนเป็นแบบนี้ โชว์จะออกมาสมบูรณ์แบบได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ปั๊บ ไหวไหมไหวไหม อ่ะลองลอง
ใช่ไหมไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยจับพุทธเดี๋ยวค่อยจับพุทธ
หา น้องเภาจะคอยประคองพี่พุฒิเนี่ยนะ ได้ถามพี่พร้อมหรือยังครับ ว่าจะยกพี่พุฒิไหวไหม
โอเคเลย อย่างนี้ก็ได้ โอเค
ที่รอดน่ะ เป็นเพราะครูช่วยจับ แต่ถ้าน้องเภามาจับ รับรองว่าพี่พุฒิขึ้นมายืนชูมือแบบนี้ไม่ได้แน่ๆ
ลองอีกครั้งหนึ่งเร็ว เดี๋ยวตอบเป็นเพลงนะ อ๋อ น้องขึ้น หนึ่งสองสามเร็ว ฐานเมื่อยแล้วปึ๊บ เกรงมือหนึ่งสองสาม เอ
โหแต่ละท่าทำไมมันยากจังครับ
ถ้ารู้ว่ามันยากก็ต้องพยายามกันหน่อยครับ หลังจากที่ปล่อยให้ซ้อมกันอยู่พักใหญ่ๆนั้น ไม่นานนัก ครูปูเป้ก็เริ่มต่อท่าใหม่เพิ่มให้กับสามหนุ่มอีกแล้ว
แขนตึงแขนตึงแขนตึง อ่าไปเตะขาเตะขาเตะขา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองสองสามสี่ตอนนี้ค่อยห้าหกเจ็ดแปดกลางขาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงอเข่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขาหนึ่งสองสามสี่ห้า
วันนี้ท่าที่ยากที่สุดเลยครับ คือบัลเล่เล็กกับที่ทรงตัวครับ เพราะน้องหนักมาก
ทั้งกระโดดทั้งเอียงตัวเตะขา ถ้าเริ่มเยอะขึ้น ทักษะที่ใช้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มาเอาใจช่วยเดอะแก๊งสามพี่น้องกันครับ
ดำใต้น้ำมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโพแถวตรงหนึ่งสองมือไม่ต้องเกาะเลยแค่เรียงตามลำดับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดออกมือหนึ่งเท่ากันมือลายดูลายเท่ากันหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดดูเอามือขวาไปทางนู้นหนึ่งยังยังเท้ายังเท้าไปหนึ่งด้านนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกลับมาทางตรงกลางเอาใหม่นะยืนตรงใหม่อ่าโผล่ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใครไปด้านไหนหนึ่งสองสามสองสาม
โอ้โหยของตัวเองข้างไหนครับน้องเภา
โอเคนะคะห้าหกเจ็ดแถวตรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสอง
เอานับห้าก็ต้องโผล่ขึ้นมาชูมือแล้วสิครับน้องเภาจำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ไปทีหนึ่งเอาใหม่ห้าหกเจ็ดโอหนึ่งสองสามออกมือห้าหกเจ็ดคว่ำหนึ่งสอง
ดูเหมือนน้องเภาจะเป็นปัญหาของทีมซะแล้วครับ
ไปหนึ่งทีหนึ่งพร้อมห้าหกเจ็ดโอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสองมือห้าหกดูแถว
ไม่มีความพร้อมเพรียงเลยสักนิด เดี๋ยวมาดูว่าถ้าซ้อมกับดนตรีจะดีขึ้นไหม
สามสี่ห้าหกเจ็ดยืนตรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกระโดดหนึ่งดำน้ำมายืนโพสจมจับมือกันยกมือเป็นวงกลมเอียงคอค่อยๆเตะขายืนมือจับมือกันอยู่ตรงกลางนอนหงายสามสี่ห้าหกเจ็ดกลางขานิดเดียวอย่าไปไกลห้าหกเจ็ดเก็บขาห้าหกเจ็ดม้วนแถวตรงแถวตรงท่าใหม่ท่าใหม่แถวตรงห้าหกเจ็ดออกมือหนึ่งหน้ามองนู้นคว่ำมือห้าหกเจ็ดยก
เฮ้ย เอายังไงกันดีครับเดอะแก๊งแหม พอมีเสียงดนตรีเข้ามา ลืมนับจังหวะกันเลยหรือไงครับ
ห้าหกเจ็ดม้วนหนึ่งแถวตรงห้าหก เจ็ดยืนหนึ่งหันหน้าตรงด้านนี้ ห้าหกเจ็ดแปดยกมือ เย้ มีน้องพุธตอนที่นอนน่ะ มันออกมาอยู่คนเดียวสองคนนี้เป็นกลุ่มอยู่แล้วพุธต้องอยู่ใกล้ๆเอนตัวนอนไม่ต้องใช้แรงเยอะนะ มันหันหน้าด้านนู้นกางแขนขึ้น ต่อท่าอีกนิดเดียวจบแล้ว
พอเห็นว่าเดอะแก๊งเริ่มจะทำได้บ้างแล้ว ครูปูเป้ก็ต่อท่าใหม่ให้อีกทันที แค่นี้ก็จำกันไม่ได้แล้วครับเนี่ย
มันต้องใช้ทักษะหลายอย่างมากเลยครับ
Seven and one two three four five six seven up one two three five six seven
เอาเอียงผิดฝั่งเขาอีกแล้วนะครับน้องเภา
Five one two three four five six seven ยก one two three four เตรียมม้วนหลังหนึ่ง ห้าหกเจ็ดพอแถวสามหนูอยู่ที่เดิมเลยปุ๊บน้องเภาออกด้านนู้น สองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดแข็งแรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจบปึ้ง
Perfect ที่สุดครับ ทั้งหมดที่ซ้อมมา ถ้าจบน่ะ perfect มากๆ เดี๋ยวรอดูอีกสักรอบครับ ว่าโชว์ทั้งหมดจะออกมาเป็นยังไง แล้วกันร่วงตั้งแต่เริ่ม คืนเป็นแบบนี้ไม่ได้โชว์แน่ครับ เวลาที่เหลืออยู่น้อยนิด พวกเขาจะทำได้สำเร็จไหม
ด้านนู้น ออกนำให้น้องหน่อยพร้อม
Sailboat และ ballet leg ยังคงเป็นปัญหาสำหรับเดอะแก๊งครับ
เราทำมาครบหนึ่งเพลงและคุณครูให้เวลา สามสิบ นาทีนะ ในการเตรียมพร้อมของเด็กๆ
เวลาเพียง สามสิบ นาทีต่อจากนี้ พวกเขาจะทำได้ไหม
หนึ่งสองสามยืน ลง ห้าหกเจ็ดแปดขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวน ห้าหกเจ็ดขึ้น
เอ๊
ต้องชื่นชมพร้อมๆนะครับจำท่าได้เป๊ะอีกทั้งยังคอยนับจังหวะให้กับทุกคนในทีมน่าทึ่งมากๆ
เตรียมโชว์เตรียมโชว์แต่ตอนโชว์จริงยิ้มกว่านี้หน่อยแล้วยกขาบัลเล่เล็กเต็งเข่าตึงด้วยโอเคนะทำได้แน่นอน
ครูอนุญาตให้เดอะแก๊งซ้อมในสระใหญ่ก่อนหนึ่งรอบเนื่องจากสระที่โชว์จริงนั้นมีระดับน้ำที่ลึกกว่าสระที่ใช้ซ้อมเพราะยิ่งน้ำลึกจะยิ่งทำให้สามหนุ่มพยุงตัวหรือลอยตัวในน้ำได้ยากลำบากขึ้นและจะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยร่วงตั้งแต่เริ่มอีกแล้ว เห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมล่ะครับพอย้ายมาสระที่ลึกกว่าเดอะแก๊งเริ่มเป๋ทรงตัวกันไม่ได้ซะงั้น เอเกิดอะไรขึ้นครับพอจะโชว์จริงสามหนุ่มก็พลาดเยอะขึ้นทำผิดกันไปหมด
เวลาเล่นมีสติอยู่กับตัวเองแล้วเวลาเราเล่นเป็นทีมเนี่ยเราต้องช่วยเหลือกันนับจังหวะให้ส่งเสียงห้าหกเจ็ดแปดแล้วบอกท่าต่อไปนะคะพี่พาวมีสมาธิดูแถวด้วยพี่เขาเป็นคนนำเพราะฉะนั้นเราดูตามแถวทำตามให้ชัดเจนแข็งแรงนะ
และต่อจากนี้ขอเชิญพบกับโชว์ระบำใต้น้ำจากสามหนุ่มพุฒพร้อมเภาซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมเพียงหนึ่งวันเท่านั้น
วันนี้ครับผลงานของทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ผ่านนะคะ ระบำใต้น้ำจริงๆต้องเรียนใช้เวลาประมาณสามปีขึ้นไปนะแต่วันนี้วันเดียวน้องก็สามารถทำได้แล้วน้องก็ตั้งใจชื่นชมค่ะ
นี่เด็กหกขวบนะเนี่ยทำได้แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว
จ้าเจ๋งที่สุดเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูโชว์ของพี่นัชชาสมัยหกขวบกันดูบ้างครับ คุณผู้ชมคิดว่าโชว์ไหนเจ๋งกว่ากันคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยทาง Facebook หรือ YouTube นัชชาพุฒพร้อมเภาเม้นใครโดนใจรอรับของที่ระลึกจากพี่นัชชาและเดอะแก๊งกันได้เลยครับสัปดาห์หน้ามาดูกันว่าถ้าพี่นัชชาถูกป้าป๋าส่งไปเป็นภารโรงจะเกิดอะไรขึ้น
เหม็นน่ะห้องเนี้ย